สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เก้าเลขพารวยจะนำท่านมาออกมาเขียนหวยมาวิ่ง หวยงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2515 ซึ่งเราทำมาแล้ว 2 งวดแล้วนะคะ งวดวันที่ 1 เมษายน 2515 วนเราวิ่ง 8 เข้าเป็น 18 นะคะ ล่างวิ่ง 5 ไม่เข้าเลยค่ะ ส่วนงวดวันที่ 16 เมษายน 2565 เราทำบนวิ่ง 9 เข้า 19 นะคะ ล่างวิ่ง 7 ไม่เข้านะคะ ส่วนงวดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม วันนี้ 9 เลขพารวย จะมาบอกหวยวิ่งนะคะ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 บน วิ่ง 0 นะคะ ส่วนล่าง วิ่ง 5 แค่นี้ค่ะสำหรับงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2515 วนวิ่ง 0 ล่างวิ่ง 5 นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ